สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับผม มื้อนี้เช้า บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าหาหน่อไม้คือเก่าครับผมพี่น้อง เลาะหน่อไม้นำฮ่องครับ มากับพี่ฮอดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้มาเช้าแน่ครับผม เพราะว่าอากาศช่วงสวยๆ มา อากาศเพิ่นฮ้อนแฮงครับ อากาศฮ้อนแฮงก็เลยพากันมาแต่เช้านะครับ มาฮอดมาจอดรถกะเห็นรถพี่น้องเพิ่นจอดอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิข้ามบ่นะครับ แต่ว่ามีหม่องเดียวนี่นะครับผม หน่อไม้เพิ่นต้องข้ามมานะครับผม เพิ่นนี่ก็สิเป็นแบบว่ามานำก้นเพิ่นจั่งซี้นะครับผม บ่รู้ว่าสิได้บ่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามนำกันครับพี่น้องครับ สิโชคสิหมานบ่นะครับผมพี่น้องครับ กันพี่ฮอดินครับ
สวัสดีครับ หาหน่อไม้แต่เช้าครับ
อ้ายจะไปสวนพุ่นเด้อ พอที่ย่างสวนนี้ ไปครับผมพี่น้องครับ อันนี้ครับ ไปลุ้นนำกันครับผม มาครับผมพี่น้องครับ วันนี้มาลุยป่าลุยดงนำกันครับ บ่าวบอยมาฮอดกอหน่อไม้แล้วครับผม เดี๋ยวไปส่องเบิ่งหน่อไม้นำกันครับว่าสิมีบ่ครับ เดี๋ยวติดตามนำกันครับ <coughs> โอ้ แหนงครับพี่น้อง แหนง แหนง มันมีหน่อก็เอาแหนงนะพี่น้องเอ้ย งานนี้ มันไม่มีเด้พี่น้องเอ้ย สองอันครับ ของกินแซ่บมันแล้วก็หายากยาก เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผม โอ้ย พี่น้องครับ จะแม่นหายากหาซ่าซะหน่อไม้ เฮ้ย ป่าแหลกดงแหลกบ่ได้ครับผมพี่น้องครับ นี่มาหานำฮ่องคือเก่าครับผมพี่น้อง มาพ้อเต่าหนึ่งงามๆ ครับ สับเลยครับ โอ้ สับเลย ครับผม หม่องใหม่ครับ จุดหมายใหม่ครับผมพี่น้อง ตาเต่าครับ ตาเต่าพี่น้อง เก๋เก๋ เต่านิดหน่อยก็งามอยู่เด้ครับผม ฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง หนึ่งเต่าครับ ตรงนี้มีแต่เต่าครับผมพี่น้องครับ ต้มแซ่บครับผม พี่น้อง เต่าหนึ่งครับ หนีบไม้ ไม้หนีบ หนึ่ง สอง นี่ เต่าหน่อยๆก็เอาหมดแล้วครับพี่น้อง มันเมื่อย มันบ่มี มันอึดครับ นี่ เนื้อเพิ่นก็ยังเต็มอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เต่าขาวครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกหน่อหนึ่งครับผม นี่หน่อหนึ่งครับข้างใน หนึ่งเต่าครับ สวยๆครับ ฮะ หาฮอดพู้นแล้ว เออ ขาดแล้วพี่น้อง เอาได้บ่น้อ คือลุบเข้าไปข้างในซะน้อ น้อนี่น้อ มีทางออกบ่น้อ มีแต่ทางออกน้อ พี่น้อง คือเข้าไป เข้าไปแท้ที่สิออกได้ อุ้ย อุ้ย บัดนี้ออกบ่ได้บัดนี้ เอ้า บ่ออก เอาบ่ได้จ้อยพี่น้อง เฮ้ย ในก็ในโพด เอาบ่ได้จ้อย ลุบเข้า ลุบเข้าครับผมพี่น้อง เฮ้ย เอาบ่ได้ครับ เอาบ่ได้ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อครับ พี่น้อง โอ้ย ขาวๆครับพี่น้องครับ สับเลยครับ นี่ ขอบคุณนะครับ หน่อสวยๆครับพี่น้อง อีกตอหนึ่ง ตอหนึ่งพี่น้อง ข้างกันครับ โอ้ย หกหกครับพี่น้อง ข้างบน นี่ขาดแล้วครับ ได้สองเต่าครับ นี่ครับผม มื้อนี้ได้เต่าครับ ได้เต่าหลายครับมื้อนี้ นี่ ไปปอกทุบ ปอกทุบครับพี่น้อง นี่เต่า เอ้า บ่มียอดเลย <laughs> บ่มียอดพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปแล้ว โอ้ ครับพี่น้อง หน่อไม้งัดอยู่พุ่นครับ ถางออกแล้วเรียบร้อย บ่รู้สิเอาได้บ่ครับผมพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คาตอครับ คาตอนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ คาตอไผ่ สับอย่างเดียว ตอไผ่พี่น้อง นี่ สิเอาได้ครับ คาตอไผ่ โอ้ย บ่ได้ดีดอกพี่น้องเนาะนี่ โอ้ย โอ้ย ยื้อบ่ถึง โอ้ย ยื้อบ่ถึง ยื้อบ่ถึง ตาย ตาย สิเอาได้ครับ นี่ โอ้ย ได้อยู่ครับผมพี่น้อง ได้แน่อยู่พุ้นนะ มุนปันหย่ำ เฮ้ย อีกหนึ่งเต่าครับ หนึ่งเต่า หนึ่งเต่า โอ้ โอ้ อีกหน่อครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งหน่อตรงนี้ สับเลยครับ โอ้ โอ้ สับแก่ครับ <laughs> มุตลินกระแตกข้างครับพี่น้อง โอ้ ก็สิเอาได้ จะเอาได้ไหม เอาได้หรือเปล่า หน่องามไหมครับ นี่แนวนึงพี่น้อง แหม พี่น้องครับ พี่น้องครับ แม่นหยังนี่ครับ โอ้ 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 แม่นหยังนี่พี่น้อง แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ นะ สวดผู้ ตูนผู้อยู่พี่น้อง โอ้ย สองอันพี่น้อง สองหน่อ เทียน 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 สองหน่อครับผมพี่น้องพุ่นนะ สองหน่อเลยพี่น้อง พุ่นนะ เฮ้ย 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 สองหน่อ สองหน่อ เดี๋ยวมาเอาหน่อ เอาหน่อนี้ก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย หนาม หนามพี่น้อง หนาม โอ้ย หนามหลายครับ เกาะแข้งเกาะขาครับ โอ้ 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 ตำกล้อง ตรงนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งแน่ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปาดคำพี่น้อง เอาทางออกดีๆก่อนครับผม จ้าเนี่ยก็จะว่ากันด้วยครับพี่น้องผม ตรงนี้ครับพี่น้อง อีกลูก เอาลูกก่อนครับผมพี่น้องครับ เฮ้ย เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง สับเลยครับ สับเลย สับเลย หนึ่ง สอง มันแก่ครับ ขึ้นมาอีกครับผม หนึ่ง สอง นี่ ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว แทน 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 เอ้ย พี่น้องพุ้นนะ อุ้ย เต็มจอปีรี่เลยครับผม นะครับ เอาอีกหน่อหนึ่งครับผมพี่น้อง เอาอีกหนึ่งหน่อครับ หนึ่งหน่อ นี่ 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 พี่น้องผม เอ้ย มาผู้เดียวก็คุยผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง <laughs> บ่มีหมู่ บ่นำบ่าวบอยนี่เด้อครับ เอาบ่าวบอยสิเว้าดุแน่ครับผมพี่น้อง เว้าหลายมันบ่แปลกหรอกครับ บ่เว้าเลยที่ครับมันแปลก <laughs> นี่ครับผม สับเลยครับ อึ๊บ สับอีกครับ นี่ ว้าว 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 พี่น้องขาวจานพาน โอ้ ขอบคุณนะครับ ป๊าด พี่น้อง หน่อไม้หน่อนี่ครับ หน่อไม้หน่อนี่หน่อบักใหญ่เลยครับผม หน่อนี้หน่อบักใหญ่เลย มีอีกไหม เดี๋ยวคั่วเบิ่งก่อนครับผมพี่น้อง พาเพิ่นขึ้นครับ พาเพิ่นขึ้นเป็นหน่อนางดินครับ พี่น้อง อุ้ย หน่อนี่คืองามแท้ งามแท้ งามแท้ เอาทางไหนละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ทางหม่องเอาก่อนครับผมพี่น้อง เสียมเขายากครับ อันนี้แม่นบ่พี่น้องผม อุ้ย อันนี้ก็แม่นครับ เต่าเพิ่นบ่นี่ฮะ อันนี้เต่าหรือเปล่า ก็สิเอาได้เนาะพี่น้อง โอ้ย ก็สิเอาได้เนาะ ได้ก็สิได้หม่องนี้แหล้วครับผมพี่น้อง ก็สิสับเอานี่ครับ พี่น้อง หน่องามครับ หน่อนี่ เอ้ย สับเอานี่ครับผมพี่น้อง หนึ่ง สอง อุ้ย อ่อนๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ มันคาตอครับ คาตอ บุ้ย หน่อนี่ งามๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะครับ อ่อนๆ ครับผมพี่น้อง มึงเนี่ย บ่าวบอยสับอ่อนๆ เลยครับผมพี่น้อง อุ้ย หน่อไม้หน่องามครับ หน่องามงาม โอ้ย น้ำเกาะหลัง โอ้ย ครับพี่น้องครับ อ๋อ หน่อนางดินครับ นี่ เป็นเต๋านางดินครับ ลอยละล่องมานำขี้ดินครับผม เพิ่นบ่ทันได้โง่ครับ บ่ทันได้ซัดขึ้นข้างบนครับผมพี่น้อง เอ้ย กอนี่ เจ้าเอาไปเลย ลำมันครับ ลำ หนึ่ง สอง สับเลยครับ นี่ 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 นี่นะครับ ครับผม ถมไว้ก็ถมไว้คือเก่า โอ้ย มองเห็นบ่ครับ ไกลครับ อยู่ไกล อันนี้ก็ยื้อเอาครับนี่ โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยครับ อุ้ย สองหน่อครับ สองหน่อ พี่น้องครับ มาแล้ว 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 พุ้นนา บักใหญ่เลยครับ หน่ออย่างสวย อย่างสวย พุ้นครับ อีกหน่อหนึ่ง เทิงๆ พุ้นครับผม ข้างกันอีกครับ ข้างกันอีก เอาได้เนาะบาดนี้ โอ้ย หัวสุบงาใหม่ไปพี่น้อง มันบ่ใส่หมวกในน้ำเกาะหัวหยุมหัวเลยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิได้เนาะ เนาะนี่ เอาไปเบิ่งลายใหม่ครับผมพี่น้องครับ ลายนี้เอาบ่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ฮ้อนไหม ฮ้อนแล้วครับผมพี่น้อง ฮ้อนแล้ว แดดแฮงคักครับผมพี่น้องเอ้ย มันมาพ้อแหนงหน่อไม้พี่น้อง พ้อแหนงหน่อไม้สองแหนง สามแหนงครับ บ่มีดอกครับผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแต่เช้า มื้อนี้ก็มาแต่เช้าอีหลีเด้อครับผมพี่น้อง มาฮอดกะไปหม่องหนึ่งครับ หม่องหนึ่งบ่ได้ครับ บ่าวบอยได้หน่อไม้ ได้แหนงครับ ได้แหนงสองแหนง ไปข้ามฟากนะครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ข้ามหลบมาคือเก่านะ มาหาฝั่งทางบ้านเฮาคือเก่าครับ จั่งมาได้หน่อไม้ครับผม ได้ก็ได้บ่หลายดอกครับผมพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ เฮ้ย เกือบบ่ได้พี่น้อง สิย่างออกเมือเลยครับ อันนี้พี่น้องผม ย่างออกเมือไปหารถก่อนครับ ขอบคุณความฮักแพงครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆคนนะครับ พี่ๆน้าๆที่เขามาให้กำลังใจครับ บ่าวบอยขอฝากวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม ฝากต้อนเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับผม อีกตอนบรรยากาศ ชนบทอีสานบ้านเฮาครับ จักหน่อยก็สิบ่ได้อึดดอกครับผมพี่น้อง พอได้หาจักหน่อยครับ ช่วงปลายๆเดือนเมษา ก็น่าสิมีหน่อไม้เกิดขึ้นอยู่ครับผมพี่น้อง ตอนนี้บ่มีฝนครับผม หน้าแล้งแห้งกินๆ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ กิน กินๆ แต่หน่อไม้เพิ่นก็ยังอยากออกอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นสิออกแต่หม่องไอ้อิหยังก่อนนะพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นสิออกตั้งแต่หม่องไอ้มีน้ำนะครับผม เป็นฮ่องน้ำ น้ำโคกน้ำดอนที่เพิ่นบ่ออกนะครับ โคกน้ำดอนบ่ออกครับผม โอ้ย พี่น้องเมื่อยหลาย ลมออกหูออกปากเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผมพี่น้อง หน่อไม้พีหัวดินครับ
ครับ บอยมาแล้วครับ
ครับ
โอ้ย เดี๋ยว
เอ้ย หน่อไม้พีหัวดินหลากหลายนะพี่น้อง
ยังอ้อมตาสวดเว้ยพี่น้อง
โอ้ย ตัวน้อยใหญ่ๆ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย หน่อไม้พีหัวดินพี่น้องเบิ่งนี่
พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นโผดผายครับ
พุ้นน่ะ เบ้ย ป๊าด หน่อนี่ กอเดียวว่าซั่น คันไปพ้อกะจังซี่แหล้วครับผมพี่น้อง คันไปพ้อครับ เบิ่งไง ขึ้นเหี่ยวแต่ตอนใดพุ้นพี่น้อง เหลืองเหลืองเหือ แดงจึ่งขึ่ง นี่กะต่าบ่าวบอยครับ
ไอ้เดี๋ยวมา
เบิ่งกะต่าบ่าวบอยครับผมพี่น้อง นี่ได้ส่ำนี้ครับผมพี่น้องครับ ได้ส่ำนี้ครับ สองคนก็ได้หลายอยู่ดอกครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่ดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ใจสิขาด บอกก็ใจสิขาดแล้วพี่น้อง เมื่อย
ลมปากแตก
ลมปากแตกตาย